มีข่าวลือถึง Samsung Galaxy S23 และ S23 Plus อาจจะมีการปรับกล้องหน้านะครับเป็น 12 ล้านพิกเซลหลังจากที่อยู่ที่กล้องหน้า 10 ล้านพิกเซลมานานหลายปีเหลือเกิน กล้องหน้าอาจจะชัดขึ้นและดีขึ้นครับ เผยโฉมโทรศัพท์มือถือ Nothing Phone 1 โทรศัพท์มือถือจากอดีตผู้ร่วมก่อตั้ง OnePlus กับบอดี้สุดเฉียบนะครับด้วยไฟ LED ด้านหลังของตัวเครื่องและบอดี้ที่โปร่งใสสวยงามจริงๆครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที
I stand alone.
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หากย้อนกลับไปดูในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ จะเห็นได้ว่าตัวกล้องหน้าของสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy S Series เนี่ยไม่ได้มีการอัปเกรดมาเลยนะครับ ตั้งแต่ Galaxy S10 ปี 2019 นะครับ ก็ 10 ล้านพิกเซล ยกเว้นรุ่น Ultra เนาะ แล้วก็ S10 S23 นะครับ มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย 23 Plus นะ ก็ยังคงใช้เหมือนเดิมนะครับ ล่าสุดนะครับข้อมูลมาจากเว็บไซต์Galaxy Club นะครับเว็บไซต์ในประเทศเนเธอร์แลนด์รายงานว่า Samsung Galaxy S23 และ S23 Plus เนี่ยอาจจะมีการอัปเกรดนะครับในเรื่องของกล้องหน้าขึ้นเล็กน้อยนะครับจาก 10 ล้านเป็น 12 ล้าน แต่ยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับว่ากล้องเนี่ยจะมีการเจาะรูหรือซ่อนกล้องใต้หน้าจอมี OIS ไหมหรืออะไรยังไงนะครับสำหรับ Galaxy S23 Ultra นั้นเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับว่าในส่วนของกล้องเนี่ยจะมีการปรับแต่งไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่มีข่าวคราวว่ากล้องหน้าเนี่ยจะมีความละเอียดสูงถึง 40 ล้านพิกเซลขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นก่อนหน้านี้ก็ใช้ 40 ล้านอยู่แล้วด้วยนะครับ จากข้อมูลล่าสุดเชื่อว่า Galaxy S23 และ S23 Plus เนี่ยจะมีสเปคที่มีการอัปเกรดขึ้นจากเดิมเล็กน้อยนะครับ ส่วนรุ่นท็อป S23 Ultra เนี่ยคาดว่าจะมีเรื่องของชิปเซ็ตหน่วยประมวลผลตัวใหม่จาก Qualcomm อย่าง Snapdragon 8 Gen 2 นะ CPU โครงสร้างใหม่นะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับระบบกราฟิก Adreno 740 อาจใช้กล้องหลังความละเอียดถึง 200 ล้านพิกเซลเลยทีเดียว ก็ถือว่าจัดเต็มในเรื่องของสเปคไม่น้อยหน้าใครเลย เอาตามชื่อเรือธงของเขานะครับ อย่างที่หลายท่านนะครับทราบกันว่า ท่านผู้ก่อตั้งอดีตผู้ก่อตั้ง OnePlus นะครับได้ออกมาตั้งบริษัทใหม่ที่มีชื่อว่า Nothing และเตรียมจะเปิดตัว Nothing Phone 1 นะครับเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นแรกของทางค่ายในเร็วๆนี้ ล่าสุดนะครับได้มีภาพของตัวเครื่องเนี่ยเป็นๆของสมาร์ทโฟนดังกล่าวถูกเปิดเผยออกมาให้เราได้เห็นกันด้วย MBKHD นะครับยูทูบเบอร์ชื่อดังท่านหนึ่งนะครับได้มีการแกะนะแล้วก็เอาตัว Nothing Phone เนี่ยเป็นกลุ่มแรกๆเลยนะครับของโลกที่ได้เอามาใช้ได้ลองทดสอบทดลองดูนะครับ โดยเจ้า Nothing Phone ตัวนี้จะมาพร้อมกับความโดดเด่นในเรื่องของดีไซน์นะครับ ตัวเครื่องมีสีขาวฝาหลังโปร่งใสนะครับ มองเห็นลวดลายได้อย่างชัดเจน ภายในตัวเครื่องเนี่ยมีความสวยงามนะครับ ในส่วนที่เด่นก็คือไฟ LED นั่นแหละครับ ที่เป็นลวดลายนะครับอยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่อง โดยตัวไฟเนี่ยจะล้อมโมดูลของการชาร์จแบบไร้สายเอาไว้นะครับ วงแหวนรอบวงกลม วงแหวนรอบกล้องด้วยนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่แบบไร้สายก็สามารถทำได้ ชาร์จแบตเตอรี่ตามปกติก็สามารถทำได้ครับ ไปจนถึงการชาร์จโดยใช้ ขออภัยไปถึงการใช้งานกล้องถ่ายภาพนะครับ ที่จะคอยทำหน้าที่ในเรื่องของแสงไฟนะครับไฟ light นะบางๆนะครับ เพื่อให้การถ่ายภาพเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น ปฏิกิริยาของไฟที่อยู่ด้านหลังจะแปรผันตามการชาร์จแล้วก็กล้องนั่นเองสำหรับ Nothing Phone 1 เนี่ยจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ยในวันที่ 12 กรกฎาคมที่กำลังจะถึงนี้นะครับ ซึ่งก่อนจะเปิดตัวเนี่ยทาง Nothing เองก็จะมีสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวจำนวน 100 เครื่องนะครับที่ ประมูลผ่าน StockX นะครับ โดยตั้งราคาอยู่ที่ 156 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 5,500 บาท ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่า Nothing Phone 1 เนี่ยเมื่อเข้ามาวางขายในประเทศไทยแล้ว หรือเปล่าจะขายหรือเปล่ามากกว่า แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยมีการระบุว่าได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทชแล้วด้วยนะมาแน่แหละ แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย